อ่ะสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนาะกับพ่อถาปลูกต้นไม้ channel นะครับ ออกมาหน้าพี่น้องนะครับ คือเก่าเนาะแต่ว่าเป็นหวัดเนาะเป็นหวัดมาหลายมือเติบแล้วนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับเลยปรับอุณหภูมิน้ำพันเนาะออกมาหดพริกไทยพี่น้องหดพริกไทยอยู่นี่ล่ะพริกไทยปลูกอยู่สี่หางเงาเนาะนะครับก็เลยมาอัปเดตต่างมาอัปเดตป่าน้ำเนาะพี่น้องเห็นห้างมดแดงหลายเลยพี่น้องปีนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งห้างมดแดงเนาะนี่น้ำมันน้ำต้นม่วงมีแม่นเบิดแหละใบม่วงก็กำลังปลงยอดอ่อนนะครับน้ำต้นม่วงน้ำต้นเอต้นย่างเนาะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพดไอเบี้ยมะฮอกกานีน้ำพี่น้องมะฮอกกานีผมเอาในเอาเม็ดมาเน็บไว้นี่เนาะเกิดแล้วนี่นะครับเกิดหลายต้นอยู่นะครับนี่ห้างมดแดงนะมึงพี่น้องเอ้ยต้นย่างเห็นบ่นี่โอ้ทั้งเทิงก็มีโอ้เนาะโอ้น้ำต้นต้นมั่งมีหรือว่าต้นบงนั่งเนาะมีเบิดครับพี่น้องต้นบงนั่งหรือว่าต้นมั่งมีเนี่ยบ่ได้ปลูกเด้อพี่น้องมันมาเกิดเองนะครับนี่ใหญ่เติบเลยพี่น้องมึงในเงามันหลายต้นอยู่นะครับเป็นสิบกว่าต้นอยู่หรอกน้ำมันนี่แมนเบิดนกเอามาปลูกให้นะครับอยู่นี่อยู่หันอยู่หันเนาะทางทางในไปพูดอีพูดเห็นหลายอยู่นะครับแถวนี้เนาะกำลังเกิดใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมก็เอามาปลูกเองมันอยู่สามต้นอยู่ทางพุ่นเนาะโซนทางทางพุ่นนะครับน้ำหนองสากระบกแห้งเติบพี่น้องเพราะว่าบ่มีระบบน้ำมาใส่เนาะนะครับก็ยังรองบคือเก่าล่ะนะครับจนกว่าสิฮอดรองบคือว่ารอไอ้จาก เงินของประกันสังคมผมเนาะ พุละวิทย์เดือนเมษาพี่น้องเอ้ย จักสิได้ก็ได้นะครับ อายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์พุ่นละ เนาะ นะครับ เขาจังสิจ่ายให้นะครับประกันสังคมผมแต่ข้าวผมเฮ็ดงานอยู่พุ่นเนาะ ยังทันใดอยู่ด้วยพี่น้องนะครับ นี่น้ำมันมีแต่ห้างมดแดงนี่พี่น้อง น้ำต้นย่าง ปีนี้เห็นหลายแล้วนะครับ แต่ว่า ห้างใหญ่ๆนั่นนี่เห็นบ่ ปูน ห้างใหญ่ สิไข่เด้พี่น้องบานนี่อยู่ต้นแค้นเห็นบ่ นะครับ นี่เดี๋ยวซูมกล้องให้เบิ่งเนาะ นี่นะครับ นี่ มดแดง สิเริ่มไข่แล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่ นะครับ อยู่ต้นนี้แล้วก็ เบิ่งผมเห็นอยู่ต้นอะไรอีก ห้างใหญ่สามห้างมันอยู่ใกล้ๆกันนี่ อยู่ต้นนี้ก็มี แล้วก็อยู่ต้นฟากกันไปหันก็มีนะครับห้างใหญ่ สามห้างอยู่วางนี่นะครับ เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งอยู่นี้นะครับ กุ้ยเหยียบน้ำ น้ำไอ้ นั่นพี่น้อง นี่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  นั่นห้างหนึ่งนะครับ อุ้ยนกมากพี่น้อง นกเจ้านกเจ้า มันอยากลงกินปลา มาทุกมือพี่น้องนกเจ้าซุ่มนี้ มาทุกวันเลยเนาะพี่ห้างนี้ก็ใหญ่แห้งพี่น้อง อู้ นะครับ นี่ ฟังบักใหญ่เลย เสียงอือทึกคึกอือทึกคึกโคมได้พี่น้องยังมันแรงมากนี่ นะครับ นี่ ปลาใหม่ก็ เริ่มใหญ่แล้วบาดนี้นะครับ สามปีกว่าๆเนาะ พฤษภาปีห้าเจ็ดก็สิครบสี่ปีเต็มนะครับใหม่ซุ่มนี้ ที่ลงดินไว้เนาะไม้ย่างไม้นี่ละ ไม้ย่างนี่ละ เพราะว่าผมปลูกวันที่ยี่สิบสี่ พฤษภาปีหกสามนะครับ นี่ละ นะครับ ยางนา สี่สิบต้นเนาะผมปลูกมือเดียวนะนะครับยางนาสี่สิบต้น มะฮอกกานีอีกสิบต้นเป็นห้าสิบ แล้วก็พยุงไหหลำอีก สามต้น นะครับมือนั้น เป็นห้าสิบสามต้นเนาะปลูกมือเดียวกันนะครับ นี่ต้นนี่ห้างหนึ่งพี่น้องเมื่อกี้หาบ่เห็นเนาะ เทิงพุ่นนะครับ พามาเบิ่ง ไม้แค้นต้นนี่พี่น้องปลูกปีหกสองเด้นี่ อันนี้ปลูกอันนี้ปลูกปี อันนี้ปลูกปีหกสามนะครับนี่ ไม้แค้นนี่ปลูกปีหกสามซุมนี่ นะครับนี่ แม่นเบิดปลูกปีหกสามซุมนี่ กล้าเองเพาะกล้าเองเนาะ น้ำมัน จากเมล็ดน้ำแน่เน็บนะครับ ชื่นใจได้พี่น้องเห็นไม้ใหญ่แล้วบาดนี้นะครับ นี่เห็นบ่ ตะเคียนทองผม ปีหกสองเนาะ ปลูกไม้ประจำวันเกิดเจ้าของเมื่อวันที่เก้า เมษายน สองห้าหกสองผมมาปลูกนะครับนี่ ปลูกร้อยเก้าสิบเก้าต้นพี่น้องนี่ นี่ตะเคียนทองนี่ตะเคียนทองนี่ร้อยห้าสิบต้นเนาะ นะครับ แล้วก็พวกนั้นกายนั่นก็เป็นพวกไม้ย่างแน่ย่างหน้าไม้ไม้แดงเนาะ ไม้มะขามโมงนะครับนี่ละ มาปลูก ร้อยเก้าสิบเก้าต้นนะครับ มือวันเกิดผมมือ วันที่เก้าเมษายน สองห้าหกสองเนาะ นะครับ นี่ละใหญ่เติบแล้วพี่น้องนี่ กำลังงามเนาะ นะครับ นี่ปลูก อันนี้ปลูกปีหกสามนี่แหละที่ว่าสี่สิบต้นนะ ต้นนี้ก็แมนนะครับนี่น้ำมันนี่ เลี้ยงไปนี่นะครับ หอดพุ่นเนาะหอดต้น ฝากไปหันอีกนะครับ นี่ ซุ่มนี่เป็นไม้ ตรงนี้ใบร่วงหมดเลยพี่น้อง ร่วงแล้วก็โป่งไม้เลยเด้ครับใบไม้ยุ่งนี่เนาะ ร่วงแล้วก็ ผลิใบออกมาใหม่นะครับนี่แหละ ไม้ปานเป็นอันนี้พี่น้อง นะครับ กันเก่านี่เป็นไม้บ่พัดใบพี่น้อง พัดอยู่บ่แม่นว่าบ่พัดดอกแต่ว่ามันแก่แล้วก็ร่วงไปนำแล้วก็ ถอดยอดไม้ไปเรื่อยๆนะครับนี่ เดือนเมษาก็ออกดอกแล้วนะครับ เมษาเนี่ยออกดอกเนาะ ก็ เอาสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ การอัปเดตป่า ต่างว่ามาอัปเดตเนาะ ยามมื้อแลง ก่อนสิมืดนะครับพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว ก็บ่อยากเว้าหลายปานใดเพราะว่าเสียงก็บ่นี่เนาะเป็นหวัด นะครับ ก็สรุปก็คือนี่ล่ะปลูก ป่านี่ล่ะนะครับ ความมักความชอบแต่ละคนบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากให้มาซอยกันปลูกนะครับปลูกป่าปลูกต้นไม้นี่ล่ะ เพื่อลดภาวะโลกร้อนและประโยชน์ ผมได้ต้นไม้อยู่ผมปลูกอยู่หน้าผมนี่เนาะ ได้ต้นไม้ได้ร่มเงา ได้ประโยชน์ใส่กิ่งก้านมันเฮ็ด ฟืนเฮ็ดถ่านนะครับ นี่ล่ะ ใบมันก็หล่นลงมาเฮ็ดให้ ดินงามเฮ็ดให้หน้างามนะครับ เพราะว่าเขาปลูกบ่ได้แม่นปลูกแต่ไม้ชนิดเดียวเนาะปลูกหลายชนิดนะครับ ผมปลูกอยู่นี่ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบหกชนิดนะครับไม้ เนาะ บ่ต้องถามเรื่องสมุนไพรนะครับเพราะว่าไม้ทุก ทุกอย่างเป็นสมุนไพรเบิด ว่าแต่เฮา ศึกษาเฮารู้จัก นะครับคันสิว่าคันสิเว้าเรื่องสมุนไพรมันบ่บ่จบง่ายนะครับพี่น้อง ผมก็ รู้จัก แทบทุกชนิดอยู่อยู่นี่เนาะว่ามันเป็นสมุนไพรแก้หยังแก้หยังนะครับ แต่ก็บ่เว้าหรอก ก็เว้ามาหลายคลิปแล้วก็มีแหน่อยู่นะครับพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องตั้งอัปเดตซื่อๆนะครับเนาะ นี่ล่ะ ก็อยากให้พี่น้อง ซอยกันปลูกต้นไม้นะครับ อันนี้ผมก็สิคิดว่าจะไปลงทะเบียนปีนี้ล่ะนะครับ ปีนี้เนาะสิไปลงทะเบียนนะครับสิไปขึ้นทะเบียนต้นไม้เนาะ นี่ล่ะ ขึ้นนำ ทางจังหวัดพุ่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนี่เป็นนายทะเบียนนะครับ การขึ้นทะเบียนต้นไม้ขึ้นทะเบียนสวนป่าเนาะ นะครับ ต่อไปก็สิไปขึ้น ไปขอเข้าร่วมกับโครงการของธนาคารต้นไม้เนาะ แล้วก็จะไปยื่นขอเข้าร่วม เอ่อโครงการ คาร์บอนเครดิต นำ ทางธกสพร้อมบัดนี้นะครับเนาะนี่แหละประโยชน์ของ ต้นไม้นะครับพี่น้อง ต่อไปก็จะ ขายคาร์บอนเครดิตได้พี่น้องนี่ ป่าใหม่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยโอ้ย การแล้วพี่น้องเอ้ย ประโยชน์จากป่าเขาก็ คือว่าล่ะ ปลูกพริกไทยปลูกหยังไปบ้านนี้นะครับ พริกไทยก็ต้องขยายแหละพี่น้องเอ้ย นะครับ กับจบเพียงแค่นี้เนาะนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะได้ก็ อย่าลืม เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เนาะ สวัสดีครับ